ลำปำนครา เด่นสง่า วัดวา เวียงวัง โบราณวัตถุ โบราณสถาน ปูชนียสถาน เล่าขานตำนานเมือง ลือเรื่อง วัฒนธรรมประเพณี วิถีไทย ตลาดริมคลองลำปำ ตลาดน้ำในยามเช้า ผู้คนหลั่งไหลทั่วสารทิศ มาร่วมกิจวัตรของพระสงฆ์ ออกลงบิณฑบาตทางน้ำ หนึ่งเดียว ที่เดียว เที่ยวเมืองลุง อรุณรุ่งฟ้าใส ใจเบิกบาน อธิษฐานจิต ดีต่อใจ ได้อานิสงส์ ช็อป ชม ชิม โชยกลุ่นกลิ่น อบอวลชวนให้ลิ้มลอง อาหารท้องถิ่นมากมายหลากหลาย ร้อยทั้งเพ นั่งริมเลกินริมคลอง มองการแสดง ศิลปะหัตถศิลป์ ศิลปิน สื่ออัตลักษณ์ของปักใต้ ที่นี่ สายน้ำเปรียบเสมือนเส้นเลือด ที่คอยหล่อเลี้ยงกายา สายธาราจรุงใจ ปลดยาก พรากทุกข์ยุคเขิน จรุงราชดำเนิน ขอจงมีแต่สุขสวัสดี ร้อยปี ร้อยเรื่อง เมืองเสกัก พัทลุง